안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่แฟนๆเนี่ยได้เจออีกแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเจอกันหลายคนเลยทีเดียว มีในทวิตเตอร์เนี่ยออกมาพูดถึงกันนะครับว่าแฟนๆที่เกาหลีได้ไปเจอกับสาวๆ BABYMONSTER ไม่ว่าจะเป็นรุกะฮารัมอายอนแพรแล้วก็ชิกิต้าหรือว่าแคนนี่นั่นเองนะครับที่ตึก YG อยู่แถวๆตึก YG เลยเด็กๆเนี่ยออกมาน่าจะหาของกินหรือว่าหลังจากที่ซ้อมเสร็จนั่นเองนะครับแต่ละคนก็คือเต็มไปด้วย energy และพลังบวกมากๆ ไม่ได้มีเพียงแค่แฟนเกาหลีเท่านั้นที่เจอนะครับแต่ว่าแฟนชาวญี่ปุ่นเองหรือว่าคนอื่นๆเองเนี่ยไปเจอกันหลายคนมากๆในทวิตเตอร์เนี่ยแชร์ทั้งรูปทั้งคลิปแบบว่าบังเอิญบังเอิญได้ไปเจอสาวๆ BABYMONSTER กันหลายคนเลยทีเดียวนะครับบางคนก็เจอครบแก๊ง 5 คน บางคนก็เจอแบบ 2 คน 3 คนบ้าง แต่ว่าออกมาแชร์ให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกัน แล้วก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างเด็กๆ BABYMONSTER ที่ได้เจอแฟนคลับนะครับไม่รู้ว่าใครดีใจกว่าใครกันแน่ระหว่างแฟนคลับกับเด็กๆเบมอนเพราะว่าแต่ละคนนั้นดีดดิ้งดีดากันสุดๆไปเลย ถ้าหากว่าเพิ่งซ้อมเสร็จมาแล้วมาเจอแฟนๆด้วยแบบว่าพลังบวกขนาดนี้ Energy ขนาดนี้ บอกเลยว่าเด็กๆ BABYMONSTER นั้นเป็นคนที่มีพลังในตัวเองสูงมากๆเลยนะครับแฟนๆเนี่ยได้เจอกับเด็กๆ BABYMONSTER นะครับชิกิต้าเนี่ยคือแบบตกใจมากๆเวลาโดนแฟนคลับทัก แล้วก็รีบวิ่งมาหาแฟนๆเลย อายอนเนี่ยให้น้ำผลไม้กับแฟนคลับคนนั้นไปด้วยนะครับคือแบบโชคดีมากๆเลย รีบวิ่งมาหาพร้อมกับหยิบน้ำผลไม้ยื่นให้เลยนะครับแล้วก็ยังมีการยิ้มทักทายชิกิต้าเนี่ยยกมือไหว้ขอบคุณอีกแล้วพร้อมกับโบกมือ bye bye แล้วก็แจกหัวใจให้นะครับดูมีความสุขมากๆเลยที่สำคัญเลย 2 คนนี้เขาตัวติดกันจริงๆนะครับชิกิต้ากับอายอนเนี่ยและดูเหมือนว่าแฟนคลับที่ได้น้ำผลไม้จากอายอนมาจะได้ลายเซ็นจากอายอนมาด้วยนะครับโชคดีสุดๆได้ทั้งน้ำผลไม้แล้วก็ได้ลายเซ็นมาพร้อมๆกันเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งคนแฟนคลับที่ได้เจอกับน้องแพรฮารัม แล้วก็รุกะที่หน้าตึก YG นะครับ เดินออกมาจากตึกปุ๊บเนี่ย ก็เจอกับแฟนคลับเลยทีเดียว แก๊งนี้คือเดินออกมาแบบแต่ละคนคือสูงสูงหุ่นนางแบบกันทั้งนั้นเลยนะครับ ฮารัมกับแพรเนี่ยเด่นมาแต่ไกลเลยด้วยส่วนสูงเองก็ตาม โดยเฉพาะฮารัมนะครับผมสีบลอนด์คือสวยมากๆ แฟนๆก็บอกว่าดีใจสุดๆที่ได้เจอนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปทักทายแบบใกล้ชิดก็ตาม แถมยังมีแฟนๆที่โชคดีได้เจอ BABYMONSTER 5 คนทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิกิต้าปริตารุกะ อาฮยอนนะครับ และก็ยังมีน้องโรร่าด้วยนะครับทุกคนโรร่าที่ทุกคนถามหาอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนว่าแฟนๆเนี่ยจะไปเจอกับเด็กๆทั้ง 5 คนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดคลิปมาลงไว้ใน TikTok นั่นเอง ซึ่งเป็นการเจอในช่วงระยะเวลาแบบว่าเป็นช่วงกลางวันด้วยนะครับ สดใสน่ารักกันมากๆ เจอแฟนคลับทักที่ไหนก็ทักกลับตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ทุกคนเลยจริงๆ โค้งคำนับให้กันรัวๆ น่าอิจฉาสุดๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะได้เจอใครก็ตาม โดยเฉพาะที่ได้เจอพร้อมกันทีเดียว 5 คนเนี่ย และก็ยังมีน้องโรร่ามาด้วยนะครับ หลายๆคนบอกเลยว่าโรร่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้หายไปไหน ตอนเย็นๆที่ไม่ได้เจอเนี่ยก็เพราะว่าต้องรีบกลับบ้านนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นเวลากลางวันอย่างที่แฟนคลับได้เจอเนี่ยก็เห็นเดินอยู่กับเพื่อนๆแล้วสบายใจกันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆเนี่ยเจอเด็กๆ BABYMONSTER แถวแถวตึก YG นะครับ ช่วงนี้ได้เจอกันบ่อยเลย น่าจะเข้าตึกกันรัวๆทั้งซ้อม ทั้งทำงานต่างๆ มากมายเตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์นั่นเองนะครับ คลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไง เวลาที่แฟนคลับได้เจอสาวๆ BABYMONSTER แล้วก็ action ต่างๆที่เด็กๆเบมอนเนี่ยมีนะครับ ความสดใส ความน่ารัก ความขี้เล่น ความใจดี ความ friendly ก็มาคอมเมนต์กันได้เลย แต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนคลับคือชื่นชมมากๆ ว่าเด็กๆเบมอนนั้นเนี่ยเขา friendly สุดๆ ทักทายทุกคน ทั้งยังแบบว่าให้ลายเซ็นให้ของกินมาด้วยนะครับ วิ่งเข้ามาหาแฟนคลับกันเองเลยทีเดียว ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน กดไลค์ให้เรากันคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง